หลังจากที่ส่งเขาไปฝึกไปเรียนอยู่ โรงละครสัตว์แถวแถวเกียกไกรแถวแถวแม่น้ำเจ้าพระยาเบิ่งพุ่นน่ะเอ้ยสั่งมือก็ได้มือ เออเก่งขึ้นอยู่นี่เคยคือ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  เพราะว่าอยู่หม้องหั้นมีแต่นักศึกษาเสือสิงห์กระทิงแรดพุ่นน่ะเอ้ยบักอย่างคักเลยโอ้ลูกชายกูแน่นอนแท้วะ เออเลี้ยงมาเปลียงข้าวสุกอีหลีเนี่ยเบิ่ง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 พุ่นพุ่นน่ะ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 โอ้ยแต่กี้บ่เคยเป็นจังซี่เที่ย บัดพ่อส่งเขาไปโรงเรียนเอ่ออยู่โรงเรียนละครสัตว์อยู่แถวแถวเกียกไกรแถวแถวริมน้ำเจ้าพระยานี่โอ้ยแน่นอนเออนั่นเห็นบ่นั่น นั่นนั่นน่ะพุ่นน่ะปุ้งปิ้งอ่ะพุ่นน่ะอ้าวพุ่นเบิ่ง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  เบิ่งแต่กี้บ่เป็นจังซี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะเห็นบ่ <laughs> สุดยอดแท้ <laughs> อ่ะลูกชายกูนี่แน่นอนแท้เลี้ยงมาเปียงข้าวสุกอีหลีวะเฮ้ย เขาบอกว่าพ่อพ่อพ่อเป็นยังไงพ่อมา ไป โรงเรียนละครสัตว์อยู่แถวๆแก่ไกลนะอืมมันเป็นโรงโรงเรียนใหญ่ๆดอกอยู่แถวๆริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยมันมา อืมเยอะเยอะมากเลยพ่อเยอะมากเลยละครสัตว์มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเสือสิงห์กระทิงแรดว่าซั่นว่าปาดโธ่สุดยอดอีหลีว่ะ